ทาย5ภาษาที่คนพูดมากที่สุดในโลก
จีนที่หนึ่ง
จีนอะไร
แมนดาริน
ถูกต้อง
ภาษาอังกฤษที่สอง
ผิด
ที่สาม
ถูกต้อง
สเปนที่สอง
ถูกต้อง
เริ่มยากตรงนี้แหละอเมริกันเอ้ย British English
ไม่
American English
ผิด
ภาษาสเปนใต้
ไม่ใช่สเปนใต้แต่ว่ามันคล้ายๆสเปน
เม็กซิโก
ไม่ใช่
อะไรอะอิตาลี
ไม่ใช่คุณบ้าหรือเปล่าอิตาลี
<laughs> คุณบอกคล้ายๆสเปน
คล้ายๆสเปนมีตั้งหลายประเทศที่คล้ายๆผิด
ขอโทษฝรั่งเศส ฝรั่งเศสผมพูดเยอะนะ
เยอรมันที่สี่กับห้า
ฮินดี
ถูกต้องอยู่ที่สี่ฮินดีภาษาอินเดีย
ใบ้หน่อย
โอ้ใบยากมากเลยอย่าดูอย่าดูห้ามดูเข้าเป็นแชมป์บอลยูโรปี2016
ผมหน้าเหมือนดูบอลยูโรไหม <laughs> ฟิลิปปินส์
ไม่ใช่เขาแข่งกับฝรั่งเศสชนะบอลยูโร
โครเอเชีย
ไม่ใช่
ผมไม่รู้ผมดูแต่บอลโลก
โรนัลโดมาจากประเทศนั้น
อ๋อ
ไม่รู้เหรอ
รู้รู้รู้
Oh my god โคตรโง่เลยไม่รู้ได้ไงวะโรนัลโดเอ้ยคุณโกหกอ่ะคุณแอบดูอ่ะผมจะใส่ในคลิปว่ามึงแอบดู
ผมไม่ผมรู้ผมรู้
ไม่อะไร
ผมคิดอยู่
สีแดงกับเขียวอ่ะไม่รู้ได้ไงวะ
ผมรู้ใครจะไม่รู้ว่าโรนัลโดมาจากไหน
บุพเพสันนิวาสที่เขามาแลกเปลี่ยนมาเทรด
โปรตุเกส
ถูกต้อง
อืม